วิญญาณอาจารย์เบียร์เข้าสิง มันก็คงไม่ขนาดนั้นมั้งโอ้ยอาจารย์เบียร์เป็นคนปฏิบัติธรรมน่าจะไม่ฟ้องถ้าเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมจะไม่ฟ้องไม่อยากให้มันมีวิบากกรรมคนที่ไปแจ้งก็เป็นทนายไหมล่ะเรียนกฎหมายมาไหมก่อนอยู่ๆก็ไปแจ้งด่าไปหมดเลยพูดมาขนาดนี้ต้องให้มานั่งชี้หรอว่าใครจะผิดใครจะถูกใครจะรอดใครจะไม่รอดคือเวลาคนเราจะไปแจ้งความอ่ะเราต้องดูองค์ประกอบด้วยว่าเขากระทำอะไรมาตรา112ผู้ใดหมิ่นประมาทองค์ประกอบนะหมิ่นประมาทไหม ดูหมิ่นไหม แสดงความอาฆาตมาตร้ายไหมหมิ่นประมาทผมว่าไม่หมิ่นประมาท แสดงความอาฆาตมาตร้ายไหมผมไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยดูหมิ่นไหมอันนี้ต้องตีความในเนื้อหาที่อาจารย์เบียร์พูดและมีการเปรียบเปยถือเป็นการดูหมิ่นไหมน่าสนใจเพราะเป็นประเด็นข้อกฎหมาย กลัวโดนตัดคลิปเหมือนกัน เดี๋ยวพอไปไปมามาปุ๊บอ้าวมีคนไปเอากูด้วยเหรอเนี่ยเล่นกูซะแล้ว เพราะงั้น เอาไปให้ทั้งหมดด้วยนะอย่าตัดเฉพาะบางส่วนกูเสียวเหมือนกัน ไปดู เขา ไหนๆดูแล้วพรบคณะสงฆ์เขาไปแจ้งไว้มาตราอะไรนะ FC ทั้งหลาย จำได้ไหมเขาไปแจ้งมาตราอะไรนะพรบคณะสงฆ์ เดี๋ยวเข้าไปดูข้อกฎหมายหน่อย41ป่ะ41 44ป่ะอ๋อ44โอเคขอบคุณมาก นี่แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้อาจารย์เบียร์ <laughs> แฟนพันธุ์แท้อาจารย์เบียร์ผมเปิดจากเว็บไซต์ของสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมนะผมจะไปดูว่าพรบคณะสงฆ์เขาเขียน วางหลักเราใช้เวลาเราพูดภาษากฎหมายเราใช้คำว่าวางหลักกฎหมายเอาไว้ยังไง มาตรา44นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอดูนิยามก่อนนะครับ คือเวลาเราจะดูกฎหมายเนี่ยนะครับที่เป็นกฎหมายพระราชบัญญัติเนี่ยนะครับเราจะต้อง ไปดูว่านิยามภาษาที่อยู่ในกฎหมายฉบับนั้นๆใน หน้าแรกๆอ่ะ กฎหมายเขานิยามคำคำนี้ให้พูดถึงอะไรยังไงบ้างเมื่อเรารู้คำนิยามของเขาเวลาเขาเอาไปใส่ในมาตราหลังๆเขาจะใส่แค่คำนิยามสั้นๆจะได้ไม่ต้องลอกมาทั้งหมดเหมือนอย่างคำว่าดูหมิ่นเมื่อสักครู่เนี่ยคำอธิบายมันอะประมาณ6บรรทัด ถ้าคุณต้องใส่ครับ6บรรทัดเข้าไปในคำอธิบายหมด ประมวลมันก็คงจะกลายเป็นพจนานุกรม ไม่ใช่พจนานุกรมขออภัย เยอะกว่าพระไตรปิฎกอีกเพราะคำอธิบายต้องอธิบายซ้ำๆทุกมาตราเขาก็เลยเอาเฉพาะ นิยาม อันไหนไม่ได้นิยามไว้อันนั้นก็สร้างความปวดหัวให้นักกฎหมายเหมือนกันเวลาตีความกันในศาล สุดท้ายศาลเป็นคนตีความถ้าไม่ได้มีการใส่นิยามไว้ รู้ไว้ซะด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะดูหน่อยนะปุ๊บ กฎหมายของพรบคณะสงฆ์เนี่ยนะครับ คณะสงฆ์มาตรา5ทวิ มาตรา5ทวิพรบคณะสงฆ์หมายความว่าบรรดาพระภิกษุที่ได้รับ บรรพชาอุปสมบทจากพระอุปัชฌาย์ตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายที่ใช้บังคับก่อนพระราชบัญญัตินี้ ไม่ว่าจะปฏิบัติศาสนกิจในหรือนอกราชอาณาจักร คณะสงฆ์ นิยามคำว่าคณะสงฆ์นี่กว้างมากเลยนะ คณะสงฆ์นี่หมายถึงพระ ที่บวชกับพระอุปัชฌาย์ในประเทศ ทั้งหมดนี่คือคณะสงฆ์ คณะสงฆ์อื่นหมายถึงมาจากนิกายอื่น เอ๊ะคณะสงฆ์ทำไมนิยามมันสั้นจังอะ นิยามมันแค่นี้เองเหรอ บรรดาพระภิกษุที่ได้รับ บรรพชาอุปสมบทก็ว่าง่ายๆก็คือบวชจากพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์ ตามพระราชบัญญัตินี้เอ๊ะ แล้วพระอุปัชฌาย์เขาเขียนไว้ไหมเนี่ยในพระราชบัญญัติหรือต้องไปดูประกาศรายย่อยอีก แต่ปกตินะครับพระอุปัชฌาย์ก็จะมาจากการแต่งตั้งนะฮะมาจากการแต่งตั้งของ มหาเถระสมาคมเป็นชั้นๆไป จาก ประเทศเป็นภาคจากภาคเป็นจังหวัดจากจังหวัดเป็นอำเภอจากอำเภอเป็นตำบล อันนี้คือเด็กวัดคนหนึ่งนะครับเล่าประสบการณ์อยู่วัดให้ฟัง ผมเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่ม.ปลายอ่ะจน สอบตั๋วผ่านทำคดีก็ยังอยู่วัด พอพ่อมรณภาพก็ออกจากวัดไปอยู่บ้าน แต่ก็ยังวิ่งไปวิ่งมาวัดป่าภูทับเบิก มาเจอ พระอาจารย์วัชระเจ้าอาวาสวัดป่าภูทับเบิก ก่อนหลวงพ่อผมเสีย2 เดือน แล้วท่านก็ให้บวชเลยปีพรรษา58 2558ก็บวชอยู่พรรษาหนึ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าผมจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพระธรรมวินัยลึกซึ้งหรือจะไปรู้เรื่องของ ปริญญา9ประโยคเหมือนคุณแพรรี่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เลย ก็คือบวชก็คือบวชปกติ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำกิจของสงฆ์ อ้าวยาวไปหน่อยเดี๋ยวกลับมาดูสิ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มหาเถรสมาคมมีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง 1. ปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นไปโดยเรียบร้อยดีงามคำว่าคณะสงฆ์ก็หมายถึงพระทั้งประเทศ ปกครองและกำหนดการบรรพชาสามเณร ดูแลการบวชเณรด้วย ควบคุมและส่งเสริมการศาสนศึกษาการศึกษาสงเคราะห์การเผยแผ่ การสาธารณูปโภค การสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ก็คือดูแลพระสงฆ์ทั้งหมด รักษาพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนาอันนี้สำคัญนะ สำคัญ อ่ะข้ามไปดูมาตรา44ที่เขาบัญญัติว่ายังไง โอ้มาตรา44มีทวิด้วยเหรอเนี่ย มาตรา44ผู้ใด เดี๋ยวนะ ไอ้อันนี้มันปาราชิกนี่หว่า44ทวิเปล่า 44ทวิป่ะคุณผู้ชมที่ FC ที่พิมพ์มาเมื่อกี้44ทวิป่ะ44ทวิเนี่ยมีนะผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น <coughs> หรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย สมเด็จพระสังฆราชอันไม่เข้า แต่ว่า44ตรี44ตรีผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์ นี่แหละครับคำว่าคณะสงฆ์หรือคณะสงฆ์อื่นแปลว่า เป็น บวชในไทย และบวชจากนิกายอื่น อันอาจเกิดความเสื่อมเสียหรือความแตกแยก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ44ตรีเนี่ย ผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์ก็คือใส่ความพระสงฆ์ ไอ้คำว่าคณะสงฆ์ที่อยู่ในมาตรา44ตรีเนี่ย มันหมายถึง พระสงฆ์ที่ กระทำการอาบัติ หรือพระสงฆ์ที่ไม่กระทำการอาบัติมันก็ไม่ได้บัญญัติไว้ แต่มันเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ใส่ความคณะสงฆ์44ตรีอ่ะ วิธีการค้นข้อกฎหมายนะครับ44ตรีมีการแก้ไขปีพ.ศ. 2535 ผมเชื่อว่าต้องมีคำตัดสินของศาลฎีกา อ่ะ คือ ทำงานไปพร้อมผมเลยก็ได้ที่นั่งดูกันอยู่ผมก็นั่งค้นไปพร้อมคุณเนี่ยแหละผมไม่รู้เนื้อหาว่าเขาเอาอะไรไปแจ้งแต่ผมกำลังจะเอากฎหมายมาดูว่ามันอธิบายยังไง เราก็ไปกันต่อที่เว็บไซต์ของศาลฎีกา อ่ะ ศาลฎีกาพิมพ์ไปก่อน ศาลฎีกานี่เป็นวิธีการคือสมัยก่อนเนี่ยผมต้องเอาตำราที่เป็น คำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งอยู่ในห้องสมุดของมหาลัยมานั่งดู เพราะไม่มีตังค์ไปซื้อหรอกมันเยอะมากหรือไม่ก็ต้องไปดูที่ห้องสมุดของเนติบัณฑิตยสภาซึ่งจะมีย้อนหลังเยอะ แต่เดี๋ยวนี้เขาอัปโหลดเข้าไปในเว็บไซต์ของศาลฎีกาทำให้เราสามารถสืบค้น คำพิพากษาได้ง่ายและไวขึ้นและสะดวกรวดเร็วและประหยัดที่สุด อ่ะผมเข้ามาที่ศาลฎีกาและผมก็จะหาต่อว่า คณะสงฆ์ คณะสงฆ์ปุ๊บ ผมจะดูซิมันจะมีไหม มีทั้งหมด280ฎีกาที่เกี่ยวกับพรบคณะสงฆ์ ต่อไปผมจะหาเฉพาะ44ตรี44ตรีใช่ไหมเดี๋ยวใช่ไหมวะ44ตรี เอ้ย44ทวิ เกือบละ44ทวิ ผมก็จะค้นหาเพิ่มเติมเป็น44ทวิผมก็จะพิมพ์ว่า44ทวินี่แหละ หลังจากผมหาคำว่าพรบคณะสงฆ์อ้าวไม่เจอ ย้อนกลับผมต้องพิมพ์อะไรสักอย่างผิด คณะสงฆ์คือผมอยากรู้จริงๆนะด้วยข้อกฎหมายว่ามันผิดไม่ผิดเนี่ย เฮ้ยผมไม่เจอฎีกาว่ะ ผมต้องใช้เวลาอ่าน280ฎีกาที่มันมีปรากฏอยู่ ผมขอไล่ดูผ่านๆว่ามันมีมาคือ อย่างเงี้ยเนี่ยผมให้ดูเห็นไหม ในคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยมันจะมีมาตราอยู่เห็นไหมข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวเราไปนั่งไล่ดูเลยว่า44ทวิอ่ะ มันมีอยู่กี่อัน44ทวินี่กฎหมายฟอกเงินไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ใช่44วรรคหนึ่งไม่ใช่44ทวิอยู่ไหนหาแต่44ทวิครับ เราต้องการความชัดเจนของ44ทวิ เราจะหาแบบนี้แต่การหาแบบนี้ก็ยังไม่ที่สิ้นสุดนะมันก็ต้องไปดูในตัว paper ด้วยนะคือบางทีมันอาจจะพลาดได้นะแต่หลังๆก็ไม่น่าพลาดแล้วมั้ง เพราะมันเป็นของเว็บศาลฎีกานะเว้ย นี่เว็บศาลฎีกานะเว้ย มันไม่มี44ทวิว่ะ ทำไมครับคนก็ไม่ค่อยฟ้องกันเหรอครับ44ทวิมันไม่เห็นฎีกาเนี่ย ส่วนมากก็จะยังไม่เจอ44ทวิ44ทวิ ผมอยากจะหาตรงๆที่มันเจอเราจะได้ไม่ต้องมาเถียงกัน มันมีทั้งหมด280ฎีกาเว้ย ค่อยๆเลื่อนไปถ้ายังอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ ถ้ามันมีต้องเจอ44ทวิ คือบอกเลยว่าถ้ามันมีต้องเจอครับ ต้องเจอถ้ามันมีต้องเจอครับมันไม่มีไม่เจอ เปิดไปหน้า2หน้า2แม่งไม่มีอีก ใส่ ดูหมิ่นคณะสงฆ์ก็ได้ผมพิมพ์ง่ายๆเผื่อมันมีดูหมิ่นคณะสงฆ์ เผื่อมันจะลดจาก280มันเหลือน้อยหน่อย ไม่เจอเลย ถ้าไม่พิมพ์คำว่าคณะสงฆ์ไม่เจอเลย นี่ถ้าเราปรับปรุง AI ของศาลฎีกาเราได้เนี่ยมันจะไวขึ้นนะ ผมน่าจะเสิร์ชอะไรสักอย่างผิด ขอล้างคำค้นหาก่อน ดูหมิ่น คณะ สงฆ์ ไม่เจอครับ ไม่เจอ เจอแต่กฎหมายเจอแต่แนวตัดสินศาลฎีกาคณะสงฆ์ แต่ไม่แน่หรอกครับบางทีคนที่เขาไปแจ้งเขาอาจจะเจอคำตัดสินของศาลฎีกาแล้วก็ได้ ไม่เจอจริงๆว่ะ ไม่เจอจริงๆขออภัยด้วยนะไม่เจออ่ะคือมันไม่เจออ่ะ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันมันไม่เจออ่ะ มันไม่เจอคือมันไม่มีครับมันไม่มี ถ้ามันไม่เจอเนี่ยคือมันไม่มี ผมพยายามจะต้องหาตัว อ้างอิงนะครับดูหมิ่นผมหาใน คือด้วยความที่ว่าเราจบกฎหมายมาเราพิมพ์หาแนวคำอธิบายกฎหมายแล้วก็จะเจอว่า มันเป็นยังไงบ้างหรือง่ายกว่านั้นคือไปคือถ้าอยากอันนี้คือเบื้องต้นนะอยากรู้ลึกรู้เยอะไปซื้อตำราอธิบายกฎหมายพรบคณะสงฆ์ซึ่งที่ออฟฟิศผมไม่มี เพราะกูไม่คิดจะไปฟ้องพระอยู่แล้ว ดูหมิ่น คณะสงฆ์ มันจะมีฎีกาไหมนะมันจะมีใครทำฎีกาไว้ไหม มันมีแต่ หมิ่นประมาทพระภิกษุ หมิ่นประมาทเนี่ยมี ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ หมิ่นประมาทอะคุณผู้ชม มีไหมเนี่ยกฎหมายดูหมิ่นคณะสงฆ์เนี่ย มันมีแนวฎีกาไหมเนี่ย มีแนวฎีกาไหมเนี่ย ดูหมิ่นคณะสงฆ์เนี่ยเราจะได้แบบรู้ไปเลยว่ามันยังไง ผิดถูกอะไรยังไงถ้ามันมีแนวฎีกาอ่ะ ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอ ผมยังหาไม่เจอ ใครหาเจอ inbox มาบอกด้วย ยังหาไม่เจอครับ ยังหาไม่เจอ คือมันมีความจำเป็นที่ต้องใช้เวลาเราจะคุยเรื่องกฎหมายกันเพื่อให้เรามีหลักการในการพูดคุยไม่ใช่ว่า อยากจะพูดอะไรก็แม่งก็พูดไปอย่างนั้นมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ไงอยากจะพูดอะไรก็พูดไปมันไม่ใช่